สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีดีรับกลับเข้าสู่ Warzone 2.0 Mode DMZ นะฮะวันนี้เราอยู่กันกับอีกหนึ่ง guide quest ที่หลายๆคนค่อนข้างจะติดระดับความยากหรือว่ามีข้อถกเถียงกันไปกันมานะฮะก็หลักๆแล้ว quest นี้ชื่อว่า The Pound นะฮะตัว quest นั้นให้เราเก็บ Full Backpack of Dog Tag นะครับก็ผมพอเข้าใจแหละ quest พวก Full Backpack เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่อง glitch เรื่องอะไรบ่อยนะฮะไม่ว่าจะเป็น factor ไหนก็ตาม quest นี้เนี่ยหลักๆแล้วไม่ได้บอกจำนวน Dog Tag นะครับว่าจะต้องหยิบมาทั้งหมดกี่อันนะฮะพูดแค่ว่า full หรือคือเต็มกระเป๋านะครับตอนที่ผมทำ quest นี้ผ่านนั้นผม exfil ด้วย dog tag เพียงจำนวน 5 อันด้วยกันนะครับด้วยกระเป๋า 1 ก็คือมันเต็มกระเป๋าผมแล้วแหละ ซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะว่ามันตรงกับ requirement จริง ๆ หรือเปล่านะ เพราะบางทีมันอาจจะพูดถึง full backpack ของกระเป๋าใหญ่สุดหรือเปล่า หรือว่าเป็นกระเป๋าแบบใดก็ได้นะฮะแต่ก็ณตอนที่ผมเล่นเนี่ยรู้สึกจะเป็นอาทิตย์ก่อนๆนะครับก็ไม่รู้ว่ามี hot patch หรือ hot fix ขึ้นมาหรือเปล่า แต่ขออนุมานว่าปัจจุบันก็ยังสามารถทำได้นะแล้วก็พยายามมาไกด์ให้ฟังกันนะครับ ถ้าเกิดไปกันตี้ 6 รวมตี้ก็ลองยิงอีกตี้หนึ่งแล้วเก็บมา3 dog tag นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะยิงอีก 2 คนฝั่งทีมเดียวกันแล้วหยิบ dog tag มารวมกันเป็น 5 ก็ได้หากกรณีที่มีกระเป๋า 1 นะครับ ก็จะถือว่าครบเลย แต่ถ้าเกิดมีกระเป๋าใหญ่กว่านี้ก็ลองหาวิธีไป hunt คนอื่น เพื่อเก็บ dog tag ออกมาให้มันเป็น full backpack นะฮะ แล้วก็ตอน exfil ออกก็ exfil เป็นจุด exfil ทั่วไปนะฮะ ไม่ได้ออกเป็นลำสุดท้ายหรือว่าไม่ออก quest rescue hostage นะครับ ก็เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ